ร่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากอยู่ในร่ม
อ่าแม่สวัสดีค่ะก่อน
อยากอยู่ในร่ม
แม่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
อยากอยู่ในร่ม
ครับมาปันปันบ้านทงหน้าเนาะครับ
เออไป
น้องปันอยากอยู่ใน
เนาะนี่
อืมไป
ร่ม
อ่านี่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 
น้องปันน้องปันอยากอยู่ในร่มอ่ะ
มื้อนี้เดี๋ยวจะพามาเมืองตัวปลามาในสระปลาใหญ่บ่นี่เนี่ยครับเนี่ยปั่นข้าวเหนียวแล้วครับเนี่ย
อืม
ปั่นข้าวเหนียวใส่หมากเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเมืองกันเนาะครับว่าตัวปลามันสิใหญ่บ่ อ่าเนี่ยครับ อ่าครับปั่นข้าวเหนียวใส่หมากเบ็ดแล้วครับอ่าไปไปดูตัวปลากันเดียว
อ่า แด่
ไปดูตัวปลากันนะว่าตัวใหญ่ไหม
ว้า
ไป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 น้องปันปันก็อยากจะดูเหมือนกันน้องปันปันต้องให้คุณพ่ออุ้มเลยนะน้องปันปันเนี่ย ใช่ไหม
แล้วมันไม่ได้เขียนลงเขา
น้องปันปันไม่ได้ใส่รองเท้า อ้าวโอเคเอาดูตัวปลากันนะเอาตั้งหย่อนระเบ็ดแล้วนะอ่าแม่คุณแม่ถ่ายลงนู้นเลยนะ
อืม
อ๋อไปแล้วได้แล้วครับเอาแล้วได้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 แล้วไปแล้วเอานี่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 
กินไวแท้ อ้าวทำไมมันกินไวจัง
นี่ครับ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  ได้แล้วได้แล้วนี่มามึงนี่มามึงนี่ เอา
เบ็ดน่ะ
เอาคุณแม่เอาขึ้นมา
เอาอะไรขึ้นมาคะ
เอา เอาขึ้นมานี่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 มามึงครับนี่
อืม
เอามามึงโตปลาเอาถอยไปคุณแม่ถอยไปอีก เอาถอยไปนู่นเลยจะได้เห็นคนด้วย
อืม
นี่ไงครับนี่ครับนี่ครับนี่ตัวปลาครับนี่
ตาหนู
นี่ครับปลาเขียวด้วยครับนี่ครับนี่ เนี่ยนะครับเนาะปลาเขียวนี่ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่จะพามาก่อยปลาเนี่ยครับเนี่ย
เฮ้ย
นี่ครับปลาเขียว
กินไปบ่ ตัวใหญ่บ่ปัน
พันเดียวก็ปลาสวายครับตัวใหญ่แล้วครับ
ตัวใหญ่บ่ปัน
เนี่ยตัวใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้วครับว้าว
เอามือปันเอามือมาจับดูสิมันตัวใหญ่เท่ามือปันไหม
ตัวใหญ่มากเดี๋ยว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 ป้าป้าจะปล่อยมันแล้วนะ
โอ้โห
ป้าป้าจะปล่อยลงไปแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
หนูลงสิลูก
ป้าจะปล่อยนะอย่าดิ้นนะมันจะปักมือคุณพ่อนะ
อ่า
ปึ๊บเอา
โอ้วางคนตัว
เอาเอาเอาน้องยืนตรงนี้ก่อนปิดปิดตรงโอ้ ยืนนิ่งๆนิ่งๆอ่ะนิ่งๆนะ
หืม
นิ่งๆนะ
หนูเจ็บมา แม่อยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ย
อืม
สงสารมันเลย
เออแล้วจะไปตกมันทำไม
แม่อยากอยู่กับแม่
โอ้ตายแล้ว
อยากอยู่กับแม่
เจ็บ เจ็บเลยป่ะ
ว้าวปลาตัวใหญ่ละเด้อ
เอาแนวตัก ไม่ต้องมาตกอีกนะพี่
แม่อยากอยู่กับแม่ หนูไม่อยากลง
อันนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยมันนะครับเนาะนี่นะครับเนาะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพามากินก่อยปลาครับ อ้าวไปเลยนะปล่อยแล้วเด้ออ้าวไป ไปแล้วเย่
หนูอยากอุ้ม
อ้าวนี่ครับโอ้ บรรยากาศทุ่งนาครับผม
อยากอยู่กับแม่
บายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อนบายบาย
อ้าวบ๊ายบาย
อยากอยู่กับแม่
บายบายก่อน
อ้าวบ๊ายบายก่อน
อ่ะบายบายก่อนบายบายก่อน
อยากอยู่กับแม่
บายบายก่อน
ต้องบ๊ายบายก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากอยู่กับแม่
อ้าวถอยจ้า
อ้าว
อยากอยู่กับแม่
ขอบคุณค่ะก่อน
<laughs> อยากอยู่กับแม่ จ้า ไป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  เอาพอ ครับสวัสดีครับ ปันปันบ้านทุ่งนาครับผม อ่ามื้อนี้พามาชมบรรยากาศฝนตกครับนี่ครับ ครับฝนตกครับ ฝนตกอยู่ทุ่งนาครับเนี่ย มื้อนี้ตอนแรกว่าสิมา พามาก้อยปลาอยู่สานี่แหละครับ พามาก้อยปลาก็ต้มแซ่บปลาอยู่สา ฝนตกฝนตกเลยบ่พาเลยบ่ได้ก้อยปลา อาจจะพายางเมืองบรรยากาศทุ่งนาครับนี่ครับ นี่ครับเขาเริ่มเขียวแล้ว นี่ครับเขาเริ่มเขียวแล้ว เขาเริ่มเขียวแล้วฝนก็ตกฝนตกเนี่ยครับฝนตกเมืองโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับ อ่าเมืองน้ำโซลาร์เซลล์ นี่ครับ ฝนตกน้ำยังไหลอยู่ครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย ฝนตกน้ำยังไหลแห้งอยู่ด้วยครับเนี่ยฝนตกได้เนี่ยขนาดฝนตกได้เนี่ยครับ นี่ครับโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับนี่ครับแผง สี่แผงครับ นี่ครับ เขาที่ดำไว้ก็นี่แหละครับเริ่มเขียวแล้วนี่ เขียวครับว่าน่ะถึงน้ำฝนได้ถึงน้ำไอ้บาดาลนี่ละน้ำสูบจากโซลาร์เซลล์นี่ละเพราะว่าข้างๆเขาก็ท่านมีน้ำ นะมีแต่หน้าเข้าเลยนะครับมีน้ำนี่ครับ บรรยากาศตรงหน้าเนาะครับเนาะนี่นะ ครับ ฝนตก ลิ่นๆครับ เปียกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ คุณครับหน้าเพิ่นครับหน้าวานเพิ่นครับของเก่านี่แหละครับครับเมืองของเก่านี่แหละครับเพราะว่าหน้าเจ้าของเนาะมาหน้าสุอาทิตย์ ผ้าเมืองเขาเขาที่ดำมือนั่นแหละครับนี่ครับ เขาอาทิตย์ที่สองแล้วครับเนี่ยอาทิตย์ที่สองที่ดำที่ดำครับ ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วครับเนี่ยเขียวแล้วครับ ครับคุณ ป้าคุณกับเพิ่นฮอตวานเขาครับฮอตวานเขาครับเนี่ยครับ เพิ่นก็วานได้ประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ด้วยกันแหละครับเพิ่นวานได้อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ด้วยกันแหละครับแต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยมีน้ำฝนมันบ่ค่อยตกครับช่วงนี้ ฝนตกแต่ในเมืองขอนแก่นครับ อันนี้ตำบลบันโตนครับเนี่ยตำบลบันโตนก็บ่ค่อยตกฝนตกอยู่ในเมืองเสมอเสมอ อยู่หน้าบ่ตกครับเนี่ย เนี่ยครับน้ำเนี่ยก็ในอาศัยน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์สูบขึ้นมานะครับเนี่ย เนี่ยครับเขาเขียวดีครับ นะครับเนี่ยฝนตกครับเนี่ย อันนี้ลุงคนตัดหญ้าครับนี่ครับนี่ตัดหญ้าคันแท้ เนี่ยครับบรรยากาศทุ่งนากันยังสิละครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมสิพามากิน ก้อยปลาเนาะครับเนาะ จริงๆอาทิตย์นี้ว่าสิพามากินก้อยปลาได้ครับอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สิบเลยครับอาทิตย์ที่สิบ วันอาทิตย์ที่สิบ กรกฎาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่ประมาณสิบหกครับเดี๋ยวผมจะพามากินก้อยปลาอยู่นี่ อ่ะมื้อนี้ตอนเช้าขี่ออกมากับทางเขามากะ ต้องใส่เกียร์โฟเขามาครับพอดีซื้อรถไอ้ ซื้อรถมือสองมาเกียร์โฟมาพอไว้มาไปหน้านี่แหละครับ เก๋งมันก็มาบ่ได้ คันใน นาบ่มีฝนดินแห้งๆก็สบายแหละครับขี่สบายเลยครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่สิบหกนะครับเนาะ สิบห้าสิบหกนี่แหละครับรอๆนั่นแหละครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะพามากินก้อยปลาครับต้มแซ่บปลานะครับเนาะเดี๋ยวสิตกจะพาตกปลาอยู่สานี่แหละครับว่ามันโตใหญ่สำไดแล้ว แต่ว่าวังหันผมให้อาหารนี่โอ้ยตัวงามคักเด้ เป็นตะก้อยครับครับเนี่ยบรรยากาศทุ่งนาผมก็กางห่มนะครับเนี่ย นี่ครับกางห่มครับ บรรยากาศดีครับ เย็นดีครับ ทางได้กะ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับเด้อนี่ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ